สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พ่อๆ แม่ๆ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง Sunday ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ข่อยสิพาไปติดตามดูนะครับผม บรรยากาศงานของวันนี้นะครับ อันนี้อยู่กับส้มปอกนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ไหนดูหน้าซิ <laughs> เพิ่งพากันมาเซเว่นนะคะทุกคน ไปเซเว่นนะครับพี่น้อง เรามาถึงงานตั้งแต่กี่โมง ส้มปอกมาถึงงานกี่โมง
4 โมง
4 โมงใช่ไหม
จ้ะ
เช้าหรือ
4 โมงนี่แหละ
อ๋อ 4 โมงเย็น เออ โอเค ส่วนซันก็มาถึงประมาณตี 4 นะครับ เพราะว่าเสร็จจากงานอันมื้อคืนนะครับผม อยู่นวนครแล้วก็มาฮอดพี้เลยนะครับผม นั่งรถส่วนตัวนะครับผม มากับน้องต้นน้ำนะครับผม มากับน้องต้นน้ำเด้อครับพี่น้อง ก็ไปพักโรงแรมแถวนี้ละ เมื่อยครับพี่น้อง เซเว่นนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผม สอดแจ้งครับผม กบินทร์บุรี
แจ้งแน่นอน
อยู่ที่หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับผม เป็นโรงเรียนใหญ่นะครับ สถานที่มื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะรับแขกแน่นิดนึงนะครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศ เห็นบ่ อันนี้คือบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ เป็นสนามฟุตบอล วันนี้เก็บบัตรนะครับทุกคน
ที่จอดรถสะดวกอยู่นะ
เออ อันนี้ที่จอดรถใช่ไหม
ใช่เนี่ย จอดรถได้ หรือเปล่า
ใช่ ใช่
อ้าว ทำไมมีน้ำล่ะ ไม่ได้ หมายถึงว่า
ได้ มันเขาจัดที่จอดรถอยู่แล้วแหละ ผู้จัดนะ ใช่ นี่นะครับพี่น้อง ส้มปอกินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
อ๋อ
กินแล้ว แล้วก็ไปหมดแล้วค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีพอนะครับผม <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตบรรยากาศหมอลำนะครับผม อาจจะเมื่อย มีทั้งยิ้มหัวเราะนะครับผม ก็ล้วนแล้วก็ทุกคนที่มาอยู่นี่ก็เพราะใจรักนะครับผม ก็ถึงจะอยู่ได้นะครับผม คันใจบ่รักนะครับผม ก็สิอยู่บ่ได้นะครับ สวัสดีครับ อันนี้พี่สาวนะครับผม บรรยากาศจังซี่ครับ อันนี้ก็รถหมอลองหมอลำนะครับผม บางคนเพิ่นก็ขี่รถส่วนตัวมานะครับ บางคน อะไรอ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศด้านหลังนะครับผม พี่น้อง ข้อยสิพาไปเบิ่งอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูพระเอกหนุ่มเงินแสนนะครับผม <laughs> มา
โอ้
มา มา เดี๋ยวว่าพี่น้องสิจำได้บ่นะครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ รถ รถ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งอัน
ไปดูดารา
ดูดารานะครับผมทุกคน ดูดารานะครับ
มาดูนะ
ใครก็ไม่รู้ใส่เสื้อเขียว
เดี๋ยวดูนะ กล้องมันจะโฟกัสคนหน้าตาดีเลย
เออ อ่ะ โอเค
พอถึงปุ๊บมันจะโฟกัสเลย เดี๋ยวดูนะ
ได้ครับพี่น้อง จำได้บ่ครับจำได้บ่
โฟกัสดิ ไหน
อันนี้นะครับผมเป็นป้ายนะครับผม พี่ครับ
เอา
<laughs> นี่เด้อครับ นี่เด้อครับ ไหน นี่เด้ นี่เด้อครับพี่น้อง
โอ้
ส้มป๊อกเพชรบ้านแพงนะครับผมกับน้องซันเดย์เพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง ได้เปรียบเทียบหน้าดู
เช็ดน้ำลายให้บอสหน่อย
โอ้ มา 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 เป็นการหยอกกันเล่นซื่อๆครับพี่น้อง พอได้เว้านัวหัวม่วนเนาะ
เอารถเราก็เยอะไปอยู่นะ
ฮะ เออ
ว่ารถ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้ที่จอดๆนี่คือรถหมอลำนะคะ
รถหมอลำนะครับ หมอลำบางคนเพิ่นก็เอารถมานำพี่น้อง เอารถมาด้วยนะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศ บรรยากาศนะครับ สวัสดีพี่ลาน้อยนะครับ เป็นจั่งใดน้อง งวดนี้หมานบ่
เจ็บปวดรวดร้าว
<laughs> เบิ่งจากหน้าแล้วพี่น้อง เฟลนะครับ เฟล
น่าจะถูกกินนะคะ
เฟล พักไสครับมื้อคืน
พักอยู่ใกล้ๆนี่ ฝั่งตรงข้าม บ่ ว่าอยู่เทิงไกล
พูดผมอันก็พวกต้นน้ำกับพักอยู่โรงแรมผมคือกัน
ไปกินข้าวปะ
ไป ห้องน้ำไกลมาก
เอ้า ปั๊มไง
เขาไม่เข้า
เข้าแล้ว
ครับ เขาปิดน้ำแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ มาส้มป๊อก เข้าไปหายางทางผุ้นบ่ หรือว่าจะไปทางไหน
ตรงนู้นเขาทำอะไรกัน
ไหน ไม่รู้ ไปดูไหมล่ะ
เขาโค่นต้นไม้หรือเปล่า
บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับผม
อ๋อ นี่ไม่ใช่ที่จอดนะ
ส้มป๊อกเราทำแบบนี้ไหม นี่ เป็นรถนอนเหมือนพี่ฮอตดี้เนี่ย
หาที่ไหนก่อน
สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวมาทางพี่ ทางพี่ ทางพี่ มาเบิ่งพระเอกนะครับพี่น้อง
เชิญครับ เชิญ เชิญครับ
พระเอกนะครับผม พระเอกเงาะน้อยนะครับผม
ค่ะ แม่พ้อกันเด้อค่ะ
โอ้ เพิ่นกำลังไลฟ์สดครับพี่น้อง กินข้าวไปเนาะน้องเงาะ
ยังบ่ทันกินครับ บ่ทันอยาก เห็นหน้าเอื้อยเพิ่นก็อิ่มแล้ว
โอ้ย
นี่ล่ะเงาะเกี่ยวเอื้อยอยู่นี่ล่ะ
มาจีบกันดีๆ
บ่ไปไสจักเทื่อ แม่นหยังได้หยังมาฝากล่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
<laughs>
พี่ละ จ้า
มาอีกแล้วสวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ มาเฝ้าแต่ผู้สาวเด้พี่น้อง น้องเงาะน้อยนะครับผม
เอาแล้ว
บ่ไปไส
บ่ได้กินข้าว สิไปบ่ หมายถึงว่าเอื้อยนี่บ่ได้กิน
อ๋อ บ่ได้กินข้าว มันเฝ้าหลายแม่นบ่
เฝ้าหลาย
ตามโดนแล้วพี่ออน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวผูกแขนเอาลูกทั้งสอง ขอบคุณแม่หลายๆค่ะขอบคุณที่ฮักแพงนะคะแม่
อะไรนะ
ขอบคุณแม่ทูนด้วยนะคะ ที่ฮักแพงนะคะ
คุณพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
คุณนะ โอ้ย ผู้บ่าว
ผูกแขนมื้อใด ผูกแขนเป็นลูกฮักค่ะ
อย่าว่า
บ่แม่นผูกแขนป้อน
อันนี้ช่องไหนนี่
ช่องน้องเงาะ
ช่องน้องเงาะมีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
4,500 ครับ
4,500 ปังปัง ฝากในเด้อครับพี่น้อง
เอาฝาก ฝาก ฝาก ฝาก
ฝากในเด้อครับผม ฝากช่องซันเดย์ลำเพลิน OFFlCAL แน่ๆ แน่เด้อครับ
แน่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 
ฝากไปกดซับสไครบ์ในเด้อพี่น้องนะครับผม ยอดผู้ติดตามกะ 107 108 นี่ล่ะ <laughs> เพิ่มขึ้นมื้อละคนสองคนนะครับ ฝาก FC ของน้องเงาะน้อยนะครับผม ไป
ฝากให้พี่ออนเร็วนี่ นี่ ฝากให้พี่ออน
ไปกดให้ผมเด้อครับ
เอาจังซี่
เอาจังไหน
ตามให้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ กดติดตาม เออ ปักลิงก์ ปักลิงก์ไป
ปักลิงก์ลงนี่เลย
เดี๋ยวจะขออนุญาตให้น้องเงาะปักลิงก์นะคะ
ขออนุญาตนำเด้อครับผม
ไปคัดลอก ไปคัดลอก
เพราะว่า
โอเค
พี่ๆบางคนนะคะ ช่องบ่
เอาปิดให้แน่
ช่องบ่เจอ
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามช่องซันเดย์ลำเพลิน OFFlCAL ครับ
หลายๆ
ครับ